ลมพัดเย็นดีพี่น้อง ลมพัดเย็นดีเด้อ โอ้ มื้อนี้บ่มีคนงานเด้อพี่น้อง บ่มีคนงานก็เลยมาขนเองนะครับพี่น้อง ตอนนี้เอารถต๊อกๆ มา เอารถต๊อกๆ ขนอ้อยเอง ขนเพื่อสิไปล็อกเนาะ ไปล็อกบ่อนที่เฮาสิปลูก วันนี้กรรมกรบ่มี โอเคแล้วเด้อครับ ตอนนี้เต็มแล้ว ตอนนี้เต็มแล้ว เฮากำลังสิเดินทางไปขนอ้อยไปไว้บ่อนที่เฮาจะปลูกเนาะ ตอนนี้กำลังเลี้ยวรถอยู่ ซึ่งข้าพเจ้าก็ขับรถบ่ได้เด้อ <laughs> ได้แต่ขนเอาแฮงเนาะ เอาแฮงซอยเพิ่น สู้ๆ สู้ๆ โอเค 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 ซึ่งตอนนี้เฮากำลังเดินทางอยู่เนาะ <laughs> สิบ่เห็นข้าพเจ้าเด้อ ข้าพเจ้าอยู่เทิงรถพี่น้อง <laughs> อยากให้เห็นภาพเด้เนาะ <laughs> ตอนนี้กำลังเดินทางไปล็อกเนาะ ไปสู่ดินแดนดินที่ว่างเปล่า ไร่อ้อยคอยรักนะครับ ไร่อ้อยคอยรักนะครับทุกคน ยังอีกยาวไกลนะครับ ยังอีกยาวไกล ดูเส้นทางข้างทางครับ เป็นทุ่งนานะครับ ข้าวกำลังจะสุกนะครับ ตอนนี้ โอ้ยจ้า ไอ้ยา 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 ทั้งม่วนทั้งมันครับ ทั้งม่วนทั้งมันทั้งเมื่อยเด้อพี่น้อง ทั้งม่วนทั้งมัน โอ้ย ตาย ตาย เส้นทาง เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อ สภาพเส้นทางนี่ ตอนนี้ฮอดแล้ว <coughs> สถานที่ของเฮามันก็ฮอดแล้วน่ะ สวนอ้อย
กินอ้อย กินอ้อย กินอ้อย
สวนอ้อย สวนอ้อย พี่น้อง สวนอ้อย ว่าน่ะ <coughs> เอาลงเนาะ เอาลงจากมอกรถ สู้ๆ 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 เลี้ยงเหล้า เลี้ยงเหล้า <laughs> เมือบ้าน ตอนแลงเลี้ยงเหล้าเด้อ <laughs> ไวๆ ไวๆ ว่ะ ตอนแลงสิเลี้ยงเหล้า <laughs> หยอกอ้ายเพิ่น หยอกอ้ายเพิ่นเด้อ ตืดตืดตืด สิแล้วแล้วพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็น <laughs> นี่ครับ รอบหนึ่ง สองรอบ สามรอบ เฉพาะตอนเช้า เฉพาะตอนแลงเด้อว่ะ แล้วไปเสร็จไปนะครับ เสร็จไปแล้วไปแล้วเด้อว่ะ เพิ่นเมื่อยแล้ว อ้ายเพิ่นเมื่อยแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อว่าทุกการเบิ่ง ใครที่เข้ามาดูคลิปแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบใจหลายๆ เด้อว่าที่เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบใจหลายๆ ว่าฝากช่องฝากติดตามในเด้อครับ บ๊ายบายนะครับ โชคดี บ๊ายบาย